หยิบเอาปัญหาขึ้นมาขีดเขียน เป็นคำร้องเรียนของประชาชน ผู้คนส่วนมากลำบากยากจน ที่สู้อดทน อยู่บนแผ่นดิน พวกเขาต้องการนั้นคือแหล่งน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมท่านผอครับสสมาเยี่ยม
ตามของโรงเรียนเลยเป็นบ่ค่ะนี่
ค่ะแม่น
โชคดีแท้
พอดีมีเพื่อนเป็นผู้ช่วยสสค่ะก็เลยคุยเพิ่นฟังเพิ่นก็เลยชวนกันมาเยี่ยม
เต้
ดีตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ขวดสีแห้งแน่อยู่ ซื้ออยู่ทางไหน บาท40
โอ้อันนี้บาท 75ค่ะ
ความหวังแหล่งชีวิต พวกเขามีสิทธิ์ขอน้ำได้ไหม หวังรัฐบาลท่านคงเห็นใจ
ไอ้นี่กับนั่น กันเนาะ มันก็ทำเหมือนกับเรา
สร้างให้ได้ไหม แหล่งน้
เหมือนกันเหมือนกัน
หอยแครงบาท 45โอ้ยทางกัน3
ำทำ
4 3ค่ะบ่รู้ไหมคะ
สอสอขอส่งข้อเขียน
แล้ว อันนี้คุณครูอันนี้แพงไหมเนี่ย
โลละ80ค่ะ
ส่งไปร้องเรียนผู้นำแผ่นดิน เห็นใจเขาด้วยช่วยชุบชีวิต มีน้ำบนดินทุกถิ่นก็สุขสบาย มีน้ำทำกิน ทุกถิ่นก็หายยากจน
ได้ว่าเอาอย่าไปคิดถึงกำไรขาดทุนเถอะ
ค่ะแม่นค่ะ
เพียงแค่นี้แหละค่ะ
โรงเรียนบ่มีกำไรขาดทุน
ไอ้ห้องเฮ็ดห้องสอบยังสิบ่ดูดีปานใดค่ะซึ่งงบประมาณนะคะ
ค่ะ แต่ถือเป็นการฝึกอาชีพเนาะค่ะถือว่าฝึกอาชีพ
ค่ะฝึกอาชีพซื่อๆค่ะ
ค่ะฝึกอาชีพให้เด็กก็คือไต่เต้ามาจาก
โอ้ตัดผมด้วยอีก
มีสารพัดช่างมาอยู่เด้ทุกวัน
ค่ะ
ตัดผมด้วยอีก
มีครูจากสารพัดช่างเพิ่นก็มาสอนฝึกอาชีพอยู่ตัดผมค่ะทุกวันพฤหัสค่ะ
นี่เหรอ คนตัด
ลองไหมพี่ยุทธ
ตัดอะไรกันนะ
ไปลูกไป
เหวังรัฐบาลท่านคงเห็นใจ สร้างให้ได้ไหม
เพราะนั้นเขาก็จับเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงเสียว6ขวด12ขวดกับพวกหยังนั่นก็ใส่ไดเป่า เอาเป็นโรงงานใส่ไดเป่ากับหดเอาเข้าไดเป่า
ส่งไปร้องเรียนผู้นำแผ่นดิน เห็นใจเขาด้วยช่วยชุบชีวิน มีน้ำบนดินทุกถิ่นก็สุขสบาย มีน้ำทำกินทุกถิ่นก็หายยากจน